สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถือเป็นคลิปที่มีความพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมารู้จักกับนาฬิกาในระดับตำนาน นั่นก็คือแบรนด์ Rado กับนาฬิกาที่มีชื่อรุ่นว่า Diastar นาฬิกาเรือนนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเนี่ยเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีภายในปีนี้ และถือว่าเป็นนาฬิกาที่ป้องกันรอยขีดข่วนเป็นเรือนแรกของโลก เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมา styling look ต่างๆ กับนาฬิกาทั้งรุ่นที่เป็น Limited Edition ของ Diastar และ Diastar Original ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ชมไปพร้อมๆกัน อยากจะรู้ว่ามีความพิเศษอะไรที่ซ่อนอยู่ พร้อมแล้วเดี๋ยวติดตามรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับนาฬิกา Rado Diastar มากยิ่งขึ้นครับว่าเขาเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับกำเนิดขึ้นในปี 1962 ซึ่งถือว่าเป็นนาฬิกาที่ได้รับความโด่งดังมากในยุค 60 ทำไมเขาถึงมีความโด่งดังนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าในยุคนั้นครับแบรนด์นาฬิกาต่างๆเนี่ยเลือกใช้ตัวเรือนที่เป็นทองคำหรืออาจจะเป็นทองเหลืองที่มีการชุบทองคำแต่ Rado Diastar ครับเขามีการเลือกใช้วัสดุที่มีความพิเศษมากๆ นั่นก็คือเป็นโลหะแข็ง หรือที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันในชื่อที่เรียกว่าทังสเตนคาร์ไบด์โลหะแข็งตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติพิเศษมากๆ ก็คือมีความแข็งแกร่งที่สูงและป้องกันรอยขีดข่วน อันนี้คือจุดเด่นและความแตกต่างแรก อย่างที่2ครับแบรนด์ทั่วไปนั้นอาจจะใช้กระจกที่เป็น mineral คือเป็นกระจกแบบทั่วไปที่อาจจะมีการแตกได้ แต่สำหรับ Rado Diastar ครับเขาเลือกใช้เป็นกระจก sapphire แล้วไม่ใช่ sapphire ธรรมดานะครับเขายังมีการเจียระไนให้มีความเป็นเหลี่ยมมุมโชว์ดีไซน์ที่ล้ำสมัยมากๆ ซึ่งคุณสมบัติของกระจก sapphire ก็คือว่าป้องกันรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความแข็งแกร่งมากๆ เรียกว่าแทบจะใกล้เคียงกับเพชรเลยทีเดียว และในส่วนที่ 3 ครับเพื่อนๆ นาฬิกา Rado Diastar นั้นเขาเล่นกับรูปทรงหรือว่า shape ของนาฬิกา ปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับนาฬิกาที่เป็นทรงกลมใช่ไหมครับ แต่ Rado Diastar นั้นจะเป็นรูปทรงที่เป็นเหมือนวงรี หรือว่าเป็นรูปทรงไข่ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเป็นทรงจานบิน ด้วยเหตุผล 3 ประการนี้แหละครับทำให้ในยุค 60 นั้นถือว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูที่สุด และทำให้ Rado Diastar เนี่ยกลายเป็นนาฬิกาที่ป้องกันรอยขีดข่วนเป็นเรือนแรกของโลกครับ และจากเรื่องราวประวัติศาสตร์ในตำนานของแบรนด์ Rado นะครับ ปีนี้ครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปี เขาก็เลยมีการออกนาฬิกาที่เป็น Limited Edition เป็น 60 Anniversary Limited Edition ซึ่งออกแบบโดยคุณ Alfredo Haveli นักออกแบบชาวสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบสไตล์มินิมอลกลายเป็นนาฬิกา Limited Edition รุ่นนี้ครับ นี่นาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าตัวเรือนของเขานะครับใช้วัสดุที่มีชื่อว่า Ceramos ครับ วัสดุที่มีชื่อว่า Ceramos นะครับก็จะเป็นส่วนผสมระหว่างไฮเทคเซรามิกและโลหะผสมกัน คุณสมบัติของเขานั้นนะครับก็คือจะมีความเบาและป้องกันรอยขีดข่วน ที่สำคัญครับผิวสัมผัสของเขาเนี่ยจะให้อารมณ์และความรู้สึกที่เหมือนกับโลหะ หรือว่าให้ความรู้สึกที่คล้ายๆกับ steel แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวัสดุที่เรียกว่า Ceramos ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน และแน่นอนว่าแบรนด์ Rado ถือว่าเป็นแบรนด์แรกของโลกที่เลือกใช้วัสดุนี้ และนำมาอยู่ในนาฬิการุ่น Limited Edition เรือนนี้ด้วยครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ Rado เนี่ยเลือกใช้กระจก sapphire crystal ที่มีการเคลือบสารป้องกันการสะท้อนทั้งด้านนอกแล้วก็ทางด้านใน แต่ปีนี้ครับเพื่อเฉลิมฉลองครับเขาเลยมีการเจียระไนครับให้เหลี่ยมทางด้านในนี้นะครับมีทั้งหมด 6 เหลี่ยม มีความสวยงาม มีความสมดุลและมีความสมมาตรกัน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในการครบรอบ 60 ปีนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในบริเวณจุด marker ต่างๆเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กเป็นพิเศษครับ ให้อารมณ์ความรู้สึกของความเป็นมินิมอล แต่ก็ยังมีการใช้สารเรืองแสงที่มีชื่อว่า Super Luminova เพราะฉะนั้นครับสามารถที่จะบอกเวลาในยามค่ำคืนได้ รวมทั้งเข็มด้วยเช่นเดียวกันครับ มีการใช้วันที่นะครับเป็นดีไซน์เล็กๆ อยู่ที่บริเวณ 6 นาฬิกา และที่บริเวณ 12 นาฬิกาครับ เราสังเกตว่าจะมีตราโลโก้ของ Rado ที่เป็นรูปสมอเรือ หรือที่เราเรียกกันว่า Anchor Movement นะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาแบบ automatic และเครื่องของเขาครับใช้เครื่องแบบ Caliber R764 ซึ่งถือว่าเป็น caliber ที่สามารถสำรองพลังงานได้ยาวนานถึง 80 ชั่วโมง และที่สำคัญนะครับยังมีการทดสอบความเที่ยงตรงในระดับ 3 และ 5 ถือว่าเป็นความเที่ยงตรงในระดับที่สูงมากๆของนาฬิกาสวิสครับ และอีกหนึ่งกิมมิคที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับ คุณอัลเฟรโดเนี่ยเขามีความชาญฉลาดมากๆ ปกติแล้วเวลาที่เราต้องการจะบอกวันที่และวัน หลายๆคนอาจจะเลือกใช้เป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาลาติน แต่นาฬิกาเรือนนี้ครับเขาใช้เป็นระบบภาษาสัญลักษณ์ เรียกว่าเป็นมาตรวัดที่บอกวันได้ว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จากสเกลที่อยู่บริเวณ 6 นาฬิกา ผมบอกได้เลยว่าทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Layout Design Concept ทุกอย่างเนี่ยมีความล้ำสมัยมาก ๆ แต่ยังคงความ unique design ของแบรนด์ Rado โดยเฉพาะ character ของนาฬิกา Rado Diastar อย่างแท้จริง เท่านั้นยังไม่พอครับเพื่อนๆ สายของเขานะครับก็ใช้เป็นสายแบบถักลามิเนสนะครับเป็นสแตนเลสนะครับให้ความรู้สึกที่ย้อนกลับไปสู่ยุคเริ่มต้นของนาฬิกา Rado Diastar หลายคนอาจจะไม่เคยทราบเลยว่าจุดกำเนิดของ Rado Diastar เนี่ยเรือนแรกของเขาครับเป็นสีเงิน หรือว่าเป็นสีที่มีความเป็น stainless steel เพราะฉะนั้นเนี่ยในคอลเลกชันทั้ง Limited Edition และ Rado Diastar Original เนี่ยถึงเลือกมาเป็นสีเงิน เพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ 60 ปี ส่วนเรือนสีทองนั้นนะครับเขามีการพัฒนามาในอีก 10 ปีทางด้านหลังครับ นี่นาฬิกาเรือนนี้จึงสามารถเปลี่ยนสายได้ด้วยระบบที่มีชื่อว่า Easy Clip ครับ สามารถที่จะเปลี่ยนจากสายสแตนเลสให้เป็นสายผ้าได้ เรียกว่าสนุกกับการแต่งตัวมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับซองหนังสวยหรูมากๆครับ และพร้อมกับการรับประกันถึง 2 ปีเต็ม มาฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยขนาดนี้ เขายังมีระบบป้องกันสนามแม่เหล็กที่ชื่อว่า Nivachron ไม่ว่าเราจะไปงานต่างๆ เจอลำโพง เจอเครื่องเสียง เจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่กระทั่ง magnet ที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าสตางค์ของเรา นาฬิกาเรือนนี้ก็ยังเดินตรงแบบเที่ยงตรงที่สุดนะครับ เพราะมี Nivachron Spring นั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความพิเศษสำหรับคนที่ชื่นชอบ ความล้ำสมัย ความทนทาน การป้องกันรอยขีดข่วนในแบบฉบับของ Rado Diastar ต้องมีไว้ในครอบครองอย่างแน่นอนครับสำหรับ Rado Diastar 60 Anniversary Limited Edition เรือนนี้ครับ และสำหรับนาฬิกาเรือนต่อไปนะครับที่น่าสนใจมากๆ เหมาะอย่างยิ่งกับใครที่อยากจะสัมผัสกับนาฬิกา Rado Diastar ครับเขามีชื่อรุ่นว่า Diastar Original ครับ รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปรับโฉมแบบใหม่ล่าสุดในปี 2023 เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นวัสดุที่ใช้ในการทำตัวเรือนนะครับจะเป็น Ceramos ครับ นั่นก็คือ High-Tech Ceramic บวกด้วยส่วนผสมที่เป็นโลหะ มีคุณสมบัติในการป้องกันรอยขีดข่วนครับ จะแตกต่างจากรุ่นในเวอร์ชันเก่าที่ใช้วัสดุที่เป็นโลหะแข็ง หรืออาจจะเป็นทังสเตนคาร์ไบด์ครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยจะมีความล้ำสมัยที่มากกว่า จะมีน้ำหนักที่เบากว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนกระจกครับก็จะเป็น Sapphire Crystal ซึ่งมี character ในการเจียระไนในแบบฉบับของ Rado Diastar ครับ ในส่วนของสายนะครับจะเป็นสาย Stainless Steel แบบใหม่เป็นแบบ H-Link ครับ สวมใส่สบายมาก ๆ ที่สำคัญครับบานพับของเขาจะเป็นแบบปีกผีเสื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเปิดใช้จะสามารถที่จะกดตรงกลาง แล้วแยกออกซ้ายและขวาได้อย่างเท่าเทียมกัน พร้อมกับการสลักโลโก้ Rado ครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับจะให้ Look and Feel ที่มีความ modern มากยิ่งขึ้น มีความโฉบเฉี่ยว มีความ clean clear สะอาดสะอ้าน เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตในบริเวณหน้าปัดนะครับเขาจะไม่มีหลักที่ใช้ในการบอกเวลา แต่มีความชาญฉลาดในการออกแบบมากๆครับ เพราะว่าในบริเวณ 12 นาฬิกาครับ เพื่อนๆจะสังเกตดูว่าเขาจะมีตราโลโก้ของ Rado แล้วก็ยังมีตราสมอครับที่แปลว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับสามารถที่จะเดินตรงแบบ automatic ครับนี่แล้วตรงตราสมอของเขานั้นจะต้องสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับ อันนี้เป็นกิมมิคที่น่ารักของแบรนด์ Rado มากๆ แล้วก็ทำมาในไซส์ที่มีความเล็กกว่ารุ่นอื่นๆของแบรนด์ Rado ครับ ในบริเวณ 6 นาฬิกาครับนี่เขาเลือกใช้การบอกวันและวันที่ครับ ที่พิเศษก็คือจะมีการบอกวันเนี่ยทั้งเป็นเวอร์ชั่นภาคภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นภาคภาษาลาติน ตรงนี้ครับจะอยู่ที่บริเวณ 6 นาฬิกา ส่วนทางด้านขวานะครับบริเวณ 3 นาฬิกานั้นจะเป็นข้อความคำว่า Diastar และทางด้านซ้ายครับจะเป็นข้อความที่ชื่อว่า Automatic ครับ เพราะฉะนั้นนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยนะครับจะมี caliber ที่ชื่อว่า R764 เนี่ยเป็น caliber ที่มีความเที่ยงตรงสูง แล้วก็สามารถที่จะสำรองพลังงานได้ยาวนานถึง 80 ชั่วโมง และเรือนนี้สามารถกันน้ำได้ถึง 10 บาร์ เหมือนกับเรือนที่เป็น Limited Edition แต่จะให้ความโฉบเฉี่ยว ความแวววาว แล้วก็ความ Luxury สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ จากที่ผมได้ลองใส่นาฬิการุ่นนี้ บอกได้เลยว่าน้ำหนักเบามาก ป้องกันรอยขีดข่วนได้เหมือนเดิม มี Nivachron ครับป้องกันสนามแม่เหล็กครับและที่สำคัญดีไซน์ของเขานั้นดู modern มากขึ้นแต่ยังคง character ของความเป็น character ของ Diastar นั่นก็คือรูปทรงวงรีเพราะฉะนั้นเนี่ยความ slim ความบาง ความโฉบเฉี่ยว รุ่นนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่อยากจะลองสวมใส่นาฬิกา Rado Diastar เขาถือเป็นแบรนด์ที่เป็น Master of Material ครับ เลือกใช้ Material ที่ดีที่สุด ล้ำสมัยที่สุดมาเพื่อคนที่รักนาฬิกา อยากให้เพื่อนๆนั้นมาลอง feel it ครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะหลงรักนาฬิกาเรือนนี้ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้เวลาที่ผมนะครับจะเลือก mix and match เสื้อผ้าในสไตล์ของ MARTINPHU ให้เข้ากับนาฬิกา Rado Diastar ครับ จะมีการ mix and match ยังไง แล้วก็ลุคจะออกมาเป็นยังไง เพื่อนๆพร้อมที่จะรอชมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ และสำหรับในลุคแรกของผมในวันนี้นะครับ เป็นนาฬิการุ่น Rado Diastar ที่เป็น Limited Edition นะครับ เฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปี ผมเนี่ยได้แรงบันดาลใจลุคนี้นะครับ มาจากดีไซเนอร์ของคนที่ออกแบบนาฬิกาเรือนนี้เลยก็คือคุณอัลเฟรโดครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นก็คือว่าผมเลือกเป็น Safari Jacket ที่เป็นสีเทาแต่มี texture ครับ ลายแบบนี้เรียกว่าลาย herringbone ครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเล่นกับ texture ของผิวสัมผัสของสายนาฬิกาที่เป็น stainless steel แบบ laminate หรือเพื่อนๆจะเลือกเปลี่ยนเป็นสายผ้าก็ได้ Mood and tone นั้นเข้ากัน แต่ texture หรือผิวสัมผัสนั้นมีความแตกต่างกัน สำหรับลุคนี้นะครับผมอยากจะให้ทางด้านในเนี่ยเป็นเสื้อนิตสีดำครับ match กับรองเท้าที่เป็นสีดำถุงเท้าที่เป็นสีดำครับเรียกว่าเป็นการใช้แบบ2คู่สีแล้วก็เล่นความสนุกด้วยการตัดกับสีเทาที่มีความเข้มอีกเฉดหนึ่ง ของตัวกางเกงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุคนี้จะเป็นลุคที่มีความเป็น simple มีความวินเทจและมีความสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นครับก็จะเข้ากับนาฬิกา Limited Edition รุ่นนี้ อันนี้ถือว่าเป็นลุคแรกที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้ครับ และสำหรับในลุคที่2นะครับเพื่อนๆ ผมเลือกมาเป็นนาฬิกา Rado Original นะครับที่เป็นหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับตัดกับตัวเรือนที่เป็น Ceramos นะครับนี่แล้วก็สายที่เป็น Stainless Steel นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะได้ลุคที่มีความเรียบ มีความโก้ แต่ว่าดูทรงพลังครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือผมเลือกกางเกงที่เป็นกางเกงเอวสูงครับแล้วก็เป็นลาย stripe แบบยาวๆแบบนี้นะครับนี่และด้านข้างก็จะมีลูกเล่นนะครับที่เป็นในส่วนของ buckle นะครับนี่ในการที่ให้อารมณ์แห่งความรู้สึกของความย้อนยุคแล้วก็ความวินเทจ พอเขามี buckle ที่บริเวณด้านข้าง ผมก็เลยเลือกรองเท้าที่มีดีไซน์ของความเป็น buckle ครับให้มา match กับ buckle ในบริเวณเอวเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะเป็นรองเท้าหนังกลับสีดำครับนี่ในเมื่อเราเล่น detail ของกางเกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสื้อครับผมเลยเลือกเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาว แล้วผมเล่นในเรื่องของ texture ของผ้าอีกเช่นเดียวกันครับ ผ้าตัวนี้เนี่ยนะครับจะให้อารมณ์ที่มีความรู้สึกดู relax ผ่อนคลายแต่ยังมีความโก้ เพราะเขาเป็น sustainable textile ครับ แล้วก็เลือกเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับให้ดูทรงพลัง เพื่อที่จะให้ match กับนี่เลยครับ หน้าปัดของนาฬิกา Rado Diastar Original สังเกตดูว่าลุคนี้นะครับดูเรียบก็จริง แต่สามารถที่จะใส่ไปงานได้เลยครับ เพราะเรามีนาฬิกาเรือนเด่นเป็นเครื่องประดับในลุคนี้ครับ และสำหรับในลุคนี้นะครับเป็นอีกลุคหนึ่งที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับเป็นลุคที่ดูผ่อนคลาย สบายๆแต่ให้อารมณ์และความรู้สึกของความเป็นคุณชายครับผมเริ่มต้นการ styling ลุคนี้เนี่ยด้วยกางเกงยีนนะครับผมเลือกเป็นกางเกงยีนสีเข้มเอวสูงนะครับนี่ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ดูวินเทจเล็กน้อยแล้วก็ใส่เข็มขัดที่เป็นสีดำอะไหล่ buckle นะครับเป็นทรงเกือกม้าที่เป็น steel นะครับออกอารมณ์แบบสีเงินๆนะครับแล้วก็เลือกใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าหนังสีดำเรียบนะครับนี่เพื่อให้เข้ากับสีของเข็มขัดนั่นเองสำหรับในส่วนของเสื้อครับผมเลือกเป็นเสื้อนิดแขนยาวนะครับแบบมีปกอย่างนี้นะครับแล้วก็เพื่อให้สีของเสื้อนั้นนะครับเข้ากับนาฬิกา Rado Diastar หน้าปัดสีเทานั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าลุคนี้เนี่ยดู simple ก็จริงนะครับแต่ว่า total look เนี่ยนะครับจะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยออกไปช้อปปิ้งดูหนังไปเดทหรือว่าไปห้องสมุดวันสบายๆได้และแน่นอนครับว่าเมื่อถึงเวลานัดแล้วเราก็แค่ดูนาฬิกา Rado Diastar เรือนเก่งของเราโอ้โหเป็นไงบ้างครับเข้ากันมากกับลุคนี้จริงๆครับ และสำหรับลุคนี้นะครับผมตั้งใจที่อยากจะให้ทั้งลุคนี้นะครับเรียกว่าเป็นการตะโกนคำว่า Rado ในแบบภาษาของมาเฟียอิตาลีเลยครับเพราะว่าลุคนี้นะครับผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากมาเฟียอิตาลีเนี่ยในยุคอดีตครับเขาจะใส่อะไรบ้างเขาจะใส่เสื้อที่เป็นสเวตเตอร์ที่มีความ crop แต่แขนของเขาเนี่ยจะมีความยาวมากกว่าปกติแล้วก็จะมีการเล่นสีสันครับแน่นอนว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็น Rado Diastar Original ที่เป็นหน้าปัดสีเขียวเหนียวซับรุ่นยอดนิยมครับเพราะฉะนั้นครับผมเลยอยากจะให้สีเขียวบนหน้าปัดเนี่ย match กับสีเขียวของเสื้อตัวนี้ครับนี่แล้วก็ใส่แบบสบายๆครับด้วยการ styling กับเสื้อ knitwear นะครับที่เป็นคอกลมสีดำเพื่อที่จะให้สีดำตรงนี้ลิงก์กับเส้นตรงนี้เห็นไหมครับนี่มีความเรียบแต่เราคิดมาทุกๆ detail แต่อยากจะให้ข้างล่างเนี่ยยังดูโก้อยู่ผมก็เลยเลือกเป็นกางเกงเอวสูงเช่นเดียวกันครับแล้วก็มีการตี pleat นะครับแล้วก็เป็นกางเกงที่มีความ crop เตอร์หน่อยๆแต่เลือก texture ของผ้าที่มีความเรียบเงาแวววาวนะครับ นี่แล้วก็เป็นโทนสีเขียวเข้มครับเพื่อที่จะขับลุคนี้ให้ดูเป็นสีเขียวของ Rado อย่างเต็ม steam แล้วก็รองเท้าครับผมเลือกเป็นรองเท้าหนังสีดำที่มีความเรียบมีความโก้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าสีดำนี่นะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีรูปร่างที่ดีมากยิ่งขึ้นและเมื่อเรามีเครื่องประดับที่สามารถบอกเวลาได้อย่างเที่ยงตรงรวมถึงดีไซน์ที่มีความล้ำสมัยและวัสดุที่ป้องกันรอยขีดข่วนอย่าง Rado Diastar เรือนนี้ผมว่าจะช่วยเติมเต็มทำให้ลุคนี้เนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวข้อมูลของนาฬิกา Rado Diastar รุ่นใหม่ในปี 2023 พร้อมกับเทคนิคของการ styling ในแบบฉบับของ MARTINPHU ส่วนตัวนะครับผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบนาฬิกา Rado Diastar มากๆ เพราะเขาเป็นนาฬิกาที่มี character ที่โดดเด่น และผมเองก็มีอยู่แล้ว 1 เรือนครับ บอกได้เลยว่าการป้องกันรอยขีดข่วน การอ่านค่าเวลาและความเที่ยงตรงน่ะทำได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกๆคนที่มีนาฬิกา Rado Diastar เนี่ยได้มีความรู้สึกภาคภูมิใจถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 60 ปีของนาฬิการุ่นนี้ และสำหรับใครที่กำลังอยากจะลองใส่นาฬิกา Rado Diastar ผมเชื่อว่ารุ่นที่ได้แนะนำไปในวันนี้นะครับเหมาะกับคนรุ่นใหม่หรือนักสะสม หรือใครที่เป็นแฟนคลับของ Rado Diastar อยู่แล้ว จะได้มีเรือนใหม่อยู่ในคอลเลกชันด้วยวัสดุที่ชื่อว่า Ceramos นั่นเอง ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ